นความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์นะครับผู้ฟังเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลากรมประชาสัมพันธ์อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังให้ความรู้คู่ความสุขอยู่เคียงคู่รู้ค่าประชาชนในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาพัทลุงตรังสตูลสุไหงโกลกเบตงอำเภอชายแดนนะครับหรือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียยินดีต้อนรับนะครับผู้ฟังที่คลื่นความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์กับรายการเพลินเพลงสุขใจกดมาที่ 073 203 582 92 เมกะเฮิรตซ์หรือจะเป็น 0843982092 ได้หมดถ้าสดชื่นเซโนปานามาเด Rancak-rancak eh. Telefon 073 203 582.
ขอบคุณที่ทำให้เห็น ข้อดีจากการไม่มีเธอ ขอบคุณที่ทำให้เจอ
เรื่องบังเอิญจากคนที่ใจร้าย ขอบคุณคนนั้นด้วยนะ ที่มาแบ่งเบาภาระเลี้ยงดูผู้ชายมักง่าย
บอกเลยไม่เคยเสียดาย
คนใจร้ายหลอกลวงและทิ้งกัน
วันนี้เธอโดนเขี่ยทิ้งก็เลยรู้ความจริงได้ข้อหนึ่ง เพิ่งจะมาซาบซึ้งว่าคนดีตัวจริงก็คือฉัน อยากบอกว่าขอโทษนะ ที่นี่ไม่มีแม่พระฉันไม่ลวงตัวไว้วันให้จบไปเลยแล้วกัน คนอย่างฉันรู้ทันคนอย่างเธอ ให้ใครสิขาด้านหน้าเข้ามาตื้อ ยกมือพนมก้มกราบ ถ้าหากว่าฉัน say no ก็ควรทราบว่าอย่ามาให้เจอ
อย่ามาเสนอหน้าให้เห็นฉันขอร้องฉันมีสมองนะเธอ รังเก่ารังนี้มันไม่มีที่ให้เธอเข้ามานอนตาย Tujuh Bisma Radio Thailand Wilayah Yala FM 92 MHz. Nombor telefon 073 203 582.
วันนี้เธอโดนเขี่ยทิ้งก็เลยรู้ความจริงได้ข้อหนึ่ง เพิ่งจะมาซาบซึ้งว่าคนดีตัวจริงก็คือฉั น อยากบอกว่าขอโทษนะ ที่นี่ไม่มีแม่พระ ฉันไม่ลืมตัวไว้วัน ให้จบไปเลยแล้วกัน คนอย่างฉันรู้ทันคนอย่างเธอ ให้ใครสิขาด้านหน้าเข้ามาตื้อ ยกมือพนมก้มกราบ ถ้าหากว่าฉัน say no ก็ควรทราบว่าอย่ามาให้เจอ อย่ามาเสนอหน้าให้เห็นฉันขอร้อง ฉันมีสมองนะเธอ รังเก่ารังนี้มันไม่มีที่ให้เธอเข้ามานอนตาย รังเก่ารังนี้มันไม่มีที่ให้เธอเข้ามานอนตาย
เที่ยวพันพลือให้ยังความสุข สวมใส่หน้ากากอนามัยท่องเที่ยววิธีไหมใส่ใจป้องกันโควิด-19 ไม่ว่าท่านี้ไปไหนเที่ยวไหนพัทลุงสงขลาตานียะลานาราโอ้ยบานเยาะไล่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 มากมายไกลกองคลือกะเอนักเนียงเกียงปองล้ำความช้ำความถ้วยยกมอแมวเลียไปไหนก็แล้วแต่หวาควรปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด-19 กันอย่างเคร่งครัดกันด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดขยะทิ้งให้ลงถุงลงถังรักษาความสะอาดและการละเว้นการระยะห่างทางสังคมคนไทยเที่ยววิถีไทยไปไหนมาไหนไม่ประมาทการไม่ตกกันนะครับ
เข้าทำงานมาเลเซียผิดกฎหมาย มีโทษสถานหนัก หยุด ใคร่ครวญก่อนชีวิตจะสูญเสียอิสรภาพตกระกำลำบาก อย่าหลงเชื่อคำชักชวน หรือเสี่ยงเข้าไปทำงานผิดกฎหมายในมาเลเซีย โดยพลการอย่างเด็ดขาด สงสัยหรือต้องการปรึกษาติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานที่ว่าการอำเภอ ด่านตรวจคนเข้าเมือง หรือสอบต.ผ่านสายด่วน 1880 เราพร้อมบริการท่านตลอด 24 ชั่วโมง